สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการใช้ Windows 10 ของแท้นั้นดีกว่าการใช้ของปลอมอย่างไร Windows 10 คือ Windows ที่ปลอดภัยที่สุดในตระกูล Windows ทั้งหมด มีความสามารถใหม่ที่ถูกแก้ไขและปรับปรุงขึ้นจากเวอร์ชันก่อนๆมากมาย โดยเฉพาะในด้านการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล อีกทั้งยังมาพร้อมกับความง่ายในการติดตั้ง ซึ่งแม้แต่user มือใหม่ก็สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเอง ช่วยให้คุณปกป้องข้อมูลสำคัญกับฟังก์ชัน BitLocker และอุ่นใจกับระบบการรักษาความปลอดภัยชั้นสูงอย่าง Windows Defender ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่คุณจะพบได้จาก Windows แท้เท่านั้น เรามาดูกันครับว่า BitLocker และ Windows Defender ทำงานอย่างไรบ้าง BitLocker คือการเข้ารหัส Drive หรือ Drive Encryption จะช่วยปกป้องข้อมูลของคุณด้วยการเข้ารหัสลับที่ถูกต้องเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าถึงข้อมูลในเครื่องได้ และ BitLocker ยังแปลงข้อมูลของคุณ ไม่ให้เข้าถึงได้โดยผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ถูกต้อง แม้คุณจะขายเครื่องไปแล้วก็ตาม Windows Defender ระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง ที่ปกป้องคุณจากการโจมตีทางไซเบอร์ ช่วยปกป้องเครื่องของคุณให้ปลอดภัยจากการคุกคามต่างๆ เช่น ไวรัส หรือมัลแวร์ที่พบในอีเมล แอป และเว็บไซต์แบบ Real Time หากเราหมั่นอัปเดต Windows อยู่เสมอ ก็จะมั่นใจได้ว่าจะได้รับการปกป้องที่ทันสมัย ใช้งานได้อย่างสบายใจ ไร้กังวล ยิ่งกว่าที่เคย โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ตอนนี้ก็ใช้คอมประกอบอยู่ค่ะ ก็เมื่อก่อนไม่ได้ใช้ Windows แท้ค่ะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกข้อมูลหายบ้าง หรือว่าจะเป็นพวกไวรัสที่กวนใจ แต่ปัญหาพวกนี้มันหมดไปตั้งแต่เรามาใช้ Windows 10 แท้ พวกไวรัสอะค่ะก็ไม่สามารถเข้ามาแบบทำลายเครื่องของเราได้ ตอนนี้ก็สบายใจค่ะ หมดกังวลคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ
ตั้งแต่ได้ลองเปลี่ยนมาใช้เป็น Windows 10 ของแท้ก็รู้สึกว่าประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องมันดีมากขึ้นนะครับ รวมถึงยังมีความปลอดภัยกับระบบป้องกันอย่าง Windows Defender แล้วเราก็ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าจะมีปัญหาเพราะว่าสามารถอัปเดตได้ตลอดเวลาอีกด้วยอะครับ ก็รู้สึกได้ว่าเครื่องมันดีขึ้นจริงๆครับ
Windows 10 Pro เหมาะกับองค์กรขนาดเล็กผู้ใช้งานระดับโปร บรรดาเกมเมอร์ที่ต้องการความเร็วแรงเต็มประสิทธิภาพ และคนที่เลือกใช้คอมประกอบ Windows 10 Pro ช่วยเติมเต็มประสิทธิภาพให้คอมพิวเตอร์ของคุณ ตอบโจทย์ได้ครบทั้งในเรื่องของสมรรถนะและความปลอดภัย ให้ประสบการณ์ใช้งานที่เหนือกว่า ด้วยการใช้งานในแบบที่คุณคุ้นเคย แต่ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิม ตอบสนองรวดเร็วทันใจ ปลอดภัยมากขึ้น พร้อมรองรับการอัปเดตตลอดเวลา บอกลาการใช้ซอฟต์แวร์เถื่อนที่สร้างปัญหากวนใจ เจาะจงเลือกใช้ Windows 10 Pro ของแท้ คุ้มกว่าแน่นอน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ครับ